Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ZTV Special วันนี้เอ๊ยังคงอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่างานนี้นะคะคุณผู้ชมคึกคักมากมายเลยล่ะค่ะ และภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น เราไปแซบกันต่อได้เลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บูธของ isuzu นะครับ แล้วก็อยู่กับผู้บริหารครับ พี่ยุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอมครับ
พี่ยุทธครับ ไฮไลท์ของบูธ isuzu ปีนี้มีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ อยากเรียนว่าภาพรวมของบูธครั้งนี้ก็คือจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ว่า My New ไอ ดี
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัว Identity ของรถยนต์
อืม
Isuzu D-Max
อืม
ก็คือว่ารถยนต์เปิดตัวเมื่อสองปีที่แล้ววันนี้คือมาเติมเต็มภาพลักษณ์แล้วก็ตอบโจทย์การใช้รถให้กับผู้บริโภคอย่างตรงใจมากที่สุด
ครับ อ๋อ
พร้อมๆกับแนะนำในรถยนต์ Isuzu Mu X ใหม่ที่มี เอ ดัส ขั้นสุด
ครับ
ก็คือมีระบบที่เสริมเข้าไปอีกหนึ่งขั้น
อา
จาก เอ ดัส ที่ว่าสุดอยู่แล้ววันนี้คือเสริมเข้าไปอีก
ครับ อ้อ
พร้อมๆกับช่วงที่ผ่านมาครับ ก็คือเดือนที่แล้วมีการแนะนำในส่วนของรถยนต์ Isuzu X Series ใหม่
ครับผม
วันนี้ก็เลยมีรถมาแต่งโชว์ สาม คัน แล้วก็ทั้งบูธมีทั้งหมด
อ้อ
สิบสี่ คัน
ครับผม
แล้วก็รถยนต์ที่อยากจะโชว์ แล้วก็อยากจะเชียร์เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น flagship ของของเราก็คือว่านี่คือรถยนต์ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ครับ
อืม
แต่เป็นการแต่งแบบเรียบๆ แล้วก็ใช้งานในแบบที่ว่าจันทร์ถึงศุกร์ขับใช้งานได้ทุกวัน
ครับผม
เสาร์อาทิตย์ไปตามหาไลฟ์สไตล์ที่เป็นของตัวเอง
อ๋อ
คันนี้นะครับแอมก็คือจากที่หลายท่านลองภาพนะครับว่าถ้าเราออกไปท่องเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัว
ครับ
แล้วก็
ครับ
อยากได้ความ private อยากได้ความปลอดภัยในการใช้รถพร้อมๆกับที่พักอาศัยด้วย
ครับ อืม
ก็เลยมองว่ารถคันนี้ครับเขามีการเปลี่ยนชุดช่วงล่างเพื่อให้พร้อมลุย
ครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อของ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นั้นลุยเต็มที่อยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยเพื่อให้การลุยนั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้น
ครับ อืม
ใส่ชุดช่วงล่างใหม่หมดครับเป็นของ เอ อาร์ บี บี พี ห้าสิบเอ็ด
ครับผม
รถยนต์จะสูงจากเดิมสักประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้ว
ครับ
พร้อมๆกับการที่จะลุยได้อย่างเต็มที่ครับ ก็เลยเปลี่ยนล้อเป็น
อืม
ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ใช้ยางโตโย อาร์ ที
โอ้
โตโยไท อาร์ ที เนี่ยนะครับ ก็คือยางขั้นกว่าของการลุยก็หมายความว่าถ้าเราเคยใช้ All Terrain วันนี้ลุยได้ดิบมากขึ้น
ครับ อ๋อ
ความดิบความโหดที่เราผ่านยาก อาร์ ที พาให้ผ่านง่ายมากขึ้น
อ๋อ
แต่เขาจะเงียบแล้วก็เก็บเสียงในการขับทางไกล
อ๋อ
ในขณะเดียวกันครับ ก็คือจะมีการติดตั้งในส่วนของชุดขาตั้งด้านหลัง
ครับ
พร้อมชุดไฟ
ครับ
แล้วก็ที่ฝากระโปรงหน้าอีกเช่นครับ มีชุดไฟ
อืม
แล้วเราก็เป็นการโชว์ครั้งแรกครับ เต็นท์ที่กางแล้วเก็บเปิดปิดด้วยไฟฟ้า
อ๋อ
ใช้รีโมทไร้สายก็ได้กดปุ่มที่เต็นท์ก็ได้
ครับ อ้อ
pain point ของคนท่องเที่ยวคือว่าบางทีกางเต็นท์ก็เป็นชั่วโมง เก็บเต็นท์ก็เป็นชั่วโมง
ครับ
ไปหลายๆทริปก็เมื่อยเหมือนกัน
อืม
วันนี้ก็เลยมองว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้รีโมทกดเปิดปิดหรือจะกดปุ่มที่เสาก็ได้ครับ
อืมโอ้โฮ
ทั้งหมดที่ว่ามานี่คือไลฟ์สไตล์ของการที่จะไป outdoor lifestyle
ครับผม
แล้วก็เพิ่มความซนครับ ด้านซ้ายเนี่ยติดตั้งในชุดที่เป็นตัวกระดานหอยแครง
อืม
ภาษาของออฟโรดนะ
ครับผม
แล้วก็เวลาเราไปลุยในทางทรายทางโคลนก็ผ่านง่ายมากขึ้น
ครับ อ๋อ
มีชุดพลั่วมีอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็นพื้นฐานของการลุย
อ๋อ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ว่าถ้าเราอยากจะท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไม่รบกวนสถานที่ของเขาด้วยนะครับแล้วก็ลุยได้อย่างถูกต้องปลอดภัยนึกถึง
ครับ
Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์
โอ้โแต่งออกมาแล้วสวยลงตัวมาก
ครับ
ๆ ครับผม อยากจะให้พี่ชวนชวนมาที่บูธหน่อยครับ
ได้ครับถ้าท่านมีความสะดวกแล้วก็มาที่นี่ได้ครับ ก็คือเชิญที่ Impact Challenger เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสองธันวาคมที่บูธ isuzu นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ